สวัสดีครับ มาดู เรียงเบอร์เรียงเบอร์จักรเพชรกันนะครับจักรเพชรงวดที่แล้วเข้านะครับ เข้าศูนย์เนี่ยศูนย์ไปล่าง ตรงนี้ก็เข้าสามได้ศูนย์ ส่วน เทปไข่ไม่เข้านะครับงวดที่แล้ว นี่เหนือไปใต้นะครับ แต่ พ่อใหญ่ยังเข้านะครับเลขเด่นสามนะครับลงเด่นศูนย์นะงวดที่แล้ว ส่วนตรงนี้นะ อันนี้เข้าหกศูนย์นะครับงวดที่แล้ว หกศูนย์ หลักร้อยเข้านะครับงวดที่แล้วหลักร้อย ไม่มีแปดแปดนะเข้าแต่หลักร้อยนะ มันไม่เด่นไม่เด่น มาแปดได้ศูนย์ นี่อันนี้อันนี้ผ่านนะครับงวดที่แล้วหลักดับไม่ดับ ตรงนี้ก็ผ่านนะครับเพราะว่าหกมาหลักหน่วย อันนี้ไม่ผ่านนะครับอันนี้หลุดนะครับนี่ มาดู ของงวดนี้กันนะ ของงวดนี้ เลขเด่นอยู่นี่ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ตรงนี้ เลขตรงนี้ หกเก้าสองสามแปดนะงวดนี้นะ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วให้สามสามเก้า แปดนะ เลขไข่ ไข่โชคนะ หกแปดนะครับนี่ก็แปดหกนะครับ ลาวเหนืองวดที่แล้วเข้านะครับเข้ารุ่นสามนะครับ ได้ไม่เข้านะครับ ไม่ผมจะใส่นั่นไปด้วยนะครับฮีโร่นะ ครับ ตรงนี้งวดที่แล้วเข้าหกศูนย์นะครับ งวดนี้เลขเด่นล่างมี สามสี่หกแปดนะครับหก แปด หกหกแปดหกนี่ สี่ด้วย แปดหก แล้วก็แปด ตัดได้หลายตัวอยู่นะ นี่เลขดับนะครับไม่มาครับไม่มีนะครับ ศูนย์ เจ็ดสี่แล้วก็หนึ่งสองนะครับ เลข ดับคู่งวดที่แล้วหลุดนะครับหลุดแปดแปด เลขนี้ต้องมาจะมาหรือเปล่า อ่า ล็อกโคตรแมน มาทุกงวด ถูกทั้งปีเธอบอก แล้วไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาต่อนี่หน่อย เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์อะไรไม่รู้นะ แอดก็เลยไม่กล้าลง ไม่กล้าถ่ายลงนะ นี่งวดที่แล้วเข้านะครับ จันโกยโกยเข้านะสามนี่ก็ศูนย์ เข้าศูนย์หกด้วยนะ อ่านี่ก็เข้านะครับ เดี๋ยวตกถัง ตรงนี้ก็เข้า ตีนใจ ตรงนี้ เข้าล่างนะครับ นี่ไปบน นี่ไม่เข้านะครับเมื่อที่แล้วราศีมา ข้างหลังเมื่อที่แล้ว เจ้าสัวเจ้าสัวก็ไม่เข้านะครับ ในที่เข้านี่อยู่นี่ อะไรเจ้าตำรับสุดรักไก่ กิติมาเนี่ย เข้าศูนย์หกตรงๆเลยนะ เนี่ย มาสามแล้วก็ศูนย์ไปล่าง เมื่อที่แล้วหลวงตาแดงหลุดนะครับ ไม่เข้านะครับแน่นคมชัด นี่ รางวัลที่หนึ่งห้าตัวยังหลุดเลยครับ นี่ล่างมาศูนย์ เลขร้อยเลขร้อยเมื่อที่แล้วเข้าสู่สาม โอเคนะครับ ดูของงวดนี้กัน นี่นี่ นั่นคุยให้หนึ่งสองนะครับ แล้วก็เสือตกถังให้ หนึ่งแปดห้าสี่นะครับ ดึงแปดหนึ่งมานะครับ นี่ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ เกมเศรษฐีงวดที่แล้วไม่เข้านะครับ เจ้าสัวก็ไม่เข้านะครับ ส่วนจุดลักใจเนี่ยเข้านะครับ เข้าหกศูนย์ศูนย์หก ชัดชัด ใครที่ตามหาก็แคปหน้าจอนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ